เทสแหลก โหแหลกตัวนิดเดียวน้ำมัน ลิตรหนึ่งเหลือแค่เนี้ย กรอกเข้าไปแล้วอัดเข้าไปแล้วหลายรอบ ดูตรงนี้ ไม่รั่วนะครับ ดูที่จะรั่วไหม ถ้ารั่วก็ เอาสารอาหารแห้ง เอ้ยประแจไปไหนอีกอะ ไม่ เดี๋ยวอ๋อตายงูกัดตายห่า อ้าวเป็นลมซะละ มือก็ไม่ว่าง รั่วไม่รั่ว เฮ้ยงอ มาแล้วมาแล้ว ออกแล้วออกแล้ว เต็มขาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จะเห่าอะไรวะ ผีมาเหรอโอ้ยออกไปแล้วนี่ ไม่รู้ ไม่รู้ สุดแล้วก็ไม่รู้ พอ ไม่เข้าขนาดนี้หรอกติดลูกหมาก โอ้โหขึ้นแล้วครับน้ำมันขึ้นแล้วครับอืด มันกลับแล้วครับ จะแตกใส่หน้าแล้วครับอืด อืด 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 ไม่ถนัด ไม่รั่ว ไม่รั่ว แต่คนทำมันจะรั่วแล้ว รั่วอะไรไง เสีย ชื่อ ไม่น่าบอกเป็นลางเลย เสียซีนอีกชุดนึงเลย เส้งเป็ด โอ้เอา ยังกิ๊กบอก ครับ บ้า ไม่เข้าหู นี่ออก โอเคหลายรอบละ ผ่าน เลยดึกเลย